แนะนำเลยครับสำหรับช่องนี้ช่องเดียวเลยนะผมจะให้หนึ่งสูตรเด็ดเลยครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านเลย
เฮ้ยนั่นก็คือ
นั่นก็คือทอดมันกุ้งครับผม
กุ้ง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 
แต่ร้านข้าวต้มปลานะ
Decakila โฮมแอพพลายแอนซ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมากกว่า 300 ชนิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการดีคาฟู้ดและตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมค่ะแกมพลอยค่ะ
ปอเปียะค่ะ
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
อยู่ที่ร้านเล็กหงข้าวต้มปลานะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วค่ะ
โอ้โหซึ่งวันนี้บอกเลยนะคะสิ่งที่เราจะมาทำนี้ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่านี่เลยค่ะเครื่องปั่นที่เราจะกำลังจะทำนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นของ Decakila นะคะเป็นเครื่องที่ใหญ่
แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นตัวใหญ่ขึ้น
เป็นเครื่องใหญ่มากใช่
จาก ครั้งที่แล้ว EP 2 ที่เราใช้ 1 และ2นะใช้เครื่องเล็กไป อันนี้จะเป็นเครื่องใหญ่ขึ้นนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นจุได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถปั่นวัตถุดิบต่างๆ ได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ผักผลไม้หรือแม้กระทั่งเนื้อหมูเนื้อสัตว์นะคะ เครื่องเทศต่างๆ สามารถทำได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะและเมนูที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะนั่นก็คือทาดา นี่เลยทอดมันกุ้งนั่นเองค่ะและที่สำคัญก่อนที่เราจะไปทำนะคะเรามาร้านเขาตั้งหลายรอบแล้วเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านนิดนึงดีป่ะ
ใช่ ได้
งั้นเรียนเชิญได้เลยค่ะปะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะคะเจ้าของร้านเล็กหงข้าวต้มปลาของเราเลยดีกว่าค่ะเรียนเชิญค่ะ
เจอค่ะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ก็ให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับผมชื่อเอนะครับเป็นเจ้าของร้านเล็กหงข้าวต้มปลาครับ
โอ้โหต้องสอบถามนิดนึงคือร้านนี้ดังมากๆเลยทำยังไงถึงทำให้ร้านดังได้ขนาดนี้คะ
ร้านเราครับใช้เครื่องปั่นยี่ห้ออะไรวะเดี๋ยว ไม่ได้เหรอจังหวะมันไม่ได้ใช่ไหมเราต้องตอบอย่างนี้
ไม่ได้เลยพี่โฆษณาไม่
แบบนี้มันเข้าแล้วโฉงฉางไปใช่ไหมพี่ไม่ได้ใช่ไหม
พี่โฆษณาไม่โจชาไปเอาไป
เอาใหม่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 ที่ร้านใช้ไฟยี่ห้อโทโต้ครับผม
ร้านก่อน หนูชอบอ่ะ ก่อนที่จะมาเป็นร้านนี้คือทำยังไงทำมากี่ปีแล้วคะอยู่ที่นี่
ร้านเราเปิดมาแค่3ปีนะครับแต่ภายใน3ปีเรา ค้นหาตัวเองจนเจอว่าอะไรที่เราควรจะทำเราเป็นคนที่ชอบตกปลานะครับแล้วเราก็พยายามหาวัตถุดิบที่สดที่สุดนะครับที่เราหาได้มาให้ลูกค้ากินลูกค้าทุกคนก็จะประทับใจครับผม
อ๋อ ก็เลยไปตกปลาเอง
ตกปลาเองด้วยครับผม
หลักๆคือเริ่มจากความชอบ แล้วก็คุณภาพของวัตถุดิบเป็นหลักค่ะ
ครับผม ใช่
ใช่ไหม
นี่ไม่มีคนนี้นี่แย่เลยนะเนี่ยออกนอกออกทางก่อน
ต้อง ออกแนวสรุปให้นิดนึงนะคะว่า
สรุปผมต้องเล่นเล่นตลกว่ะพี่เอาอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่ วันนี้นะครับผมจะแนะนำเลยครับสำหรับช่องนี้ช่องเดียวเลยนะผมจะให้1สูตรเด็ดเลยครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านเลยจ้า
เฮ้ย
นั่นก็คือ
นั่นก็คือทอดมันกุ้งครับผม
กุ้ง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 
แต่ร้านข้าวต้มปลานะ
ตลาดข้าวต้มปลาทอดมันกุ้ง
แต่ให้ทอดมันกุ้งแต่ละอันนี้เป็นเมนูที่เป็นกับแก้มแล้วก็เป็นเมนูที่กินเล่นที่ขายดีที่สุดในร้านเลยจ้า
เฮ้ยบอกเลยนะถ้าไม่ใช่ของทอทอนี่ไม่ได้สูตรนี้นะบอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลย
ใช่ไหม
แล้ววันนี้ก็คือเจ้าของร้านทำทอดมันกุ้งเป็นไหมคะ
ทำเป็นสิครับผมเป็นเจ้าของร้านนะคุณ
อ๋อ
ว้าวก็คือวันนี้พี่จะมาใช้เครื่องปั่นของเรา
ว้าว
ใช่เราจะใช้เครื่องปั่นแล้วเราจะทำให้ดูครับผม
แล้วก็ทำให้ดู เย่เริ่มกันเลยไหมคะ
สด ได้เลยครับผม
อันดับแรกใส่กุ้ง
อันดับแรกก็เป็นกุ้งค่ะ
ผมก็จะใช้กุ้งแกะเปลือกนะครับเป็นกุ้งขาว
ใส่หมูใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับน้ำหนักประมาณครึ่งกิโลนี่จ้า
เย่ อันนี้พี่คิดสูตรเองเลยป่ะคะทอดมันกุ้งเนี่ย
อันนี้เป็นมันหมูนะคะ
เราเปิดใน YouTube นี่แหละครับ คิดเองนี่หนูถามพี่อย่างนี้ให้พี่ให้ไปยังไงล่ะหนู
ก็เผื่อ reference นะคะอ๋อ
นี่นะครับ
อันนี้เป็นเนื้อหมูค่ะเมื่อกี้เป็นมันหมูนะคะ
หมูจ้า
โอ้โหใส่เยอะขนาดนี้เครื่องเดคากิล่าเราปั่น
ต่อไปใส่อะไรคะอันนี้เราปั่นก่อนเลยไหมคะ
แล้วไหนจะมันหนูล่ะคะ
ได้หรอ
อะไรนะคะ
ไหนจะมันหนูล่ะคะ
หนูก็มันนะคะ
เห็นไหมน้ำตาลค่ะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วใส่ตามไปเลย
อันนี้เป็นผงฟูค่ะอันนี้เป็นน้ำมันงานะคะอันนี้พริกไทยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แป้งมันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เกลือ
ใช่ครับ
อ๋อใส่ทุกอย่างพร้อมกันรอบเดียวแล้วก็ปั่นเลย
ใช่ครับ
เอ้ยใจเย็นๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ต้องตอกก่อนพี่
อันนี้ใช้ความสามารถ
โอ้ยแข็งแรงมากเลยอันเนี้ย
ใช่แล้วค่ะตอกไข่ไข่แตกอ่ะ
พี่ตอบแบบมือเดียวได้ปะ
ผมใส่ไปแล้วแล้วคุณจะให้ผมมาตอกอะไรตอนนี้
อ๋อเหรอไว้รอบหน้าเนาะโอเค
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าครับแล้วเราก็ต้องกดปุ่มไหนครับผม
คือเป็นอย่างนี้นะคะเวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราจะต้องให้มันล็อกแบบนี้นะคะเพราะว่าเรามีระบบความปลอดภัยนี่ถ้าไม่ลงล็อกคือเราไม่สามารถปั่นได้
อธิบายเลยค่ะ ลงล็อกเหมือนเดิม ไม่สามารถใช้ได้
แล้วเครื่องปั่นของเราเนี่ยมีมากถึง6ระดับเลยนะคะจะมีทั้งต่ำแล้วก็สูงเราสามารถแบบปั่นได้เลยความจุของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 ลิตรนั่นเองค่ะกำลังไฟ500
1.5 ลิตร
วัตต์นั่นเองอ่ะ
ครับผม
ปั่นเลยค่ะพี่
ค่ะ
เมื่อเราใส่วัตถุดิบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดปุ่มที่2เพื่อให้วัตถุดิบทุกอย่างรวมกันจ้า
กดไปแล้วก็กดเบอร์ด้วยค่ะพี่ ยัง
ยังเหรอ
ใช่แล้วก็กดนี้นะคะ นี่ โอเคเรียบร้อย
นี่ครับตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับว่าเนื้อทอดมันกุ้งที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไง
อืด
เนื้อกุ้งก็จะยังไม่ได้ละเอียดมากนะครับเหมาะสำหรับการทำทอดมันกุ้งเป็นอย่างมากครับ
ใช่
และขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการขั้นตอนของการปั้นนะครับจากเนื้อตัวนี้ให้เป็นทอดมันกุ้งจ้า
แล้วก็
แต่เดี๋ยวขอข้ามไปดีดนิ้วปุ๊บ
ติ้งโอ้โห
นี่ครับผมเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เย
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าทอดเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาไปทอดกันก่อน
้ โอ้โหเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่เราไปทอดมันกุ้งมานี่เลยหน้าตาได้แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ
ได้เลยครับผมอร่อยไหมอร่อยบอกด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะโอ
ไหนดูความกร้อบ
อืม
ดี
อืม
ยังไงคะ
ไหม
ร้อน
<laughs>
ร้อนจริงค่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยแต่อร่อยนะ อร่อยอ่ะก็คือเป็นกุ้งแบบ
อืม
เป็นตัวตัวเลยอ่ะ
ร้อนเหมือนกัน
ดีเวอร์
ความอร่อยไม่อยู่เลยใช่ไหมครับแรกเข้าไปนี่ร้อนก่อนเลยใช่ไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ ที่อร่อยได้มากขนาดนี้นะคะ เพราะเครื่องปั่น Decakila ค่ะ
สุดยอดเลยครับผม
ตึงบอ เยอะ
มือไม่เตรียมเลย
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่มาก ๆ เลยนะคะเจ้าของร้านเล็กหงข้าวต้มปลานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปลา
โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้านเรานะครับอยู่ใต้สะพานตลาดพลูนะครับตรงทางกลับรถไปเดอะมอลล์พอดีนะครับใครว่างๆก็แวะเวียนมาได้นะครับเปิดบริการตั้งแต่บ่าย 2จนถึง5 ทุ่มจ้า
โอ้โห มีช่องทางให้ติดตามไหมคะ
มีครับผมก็ใน Facebook ได้เลยนะครับเพจชื่อเล็กหงข้าวต้มปลาตรงตัวเลยครับ
เย่เอาละค่ะ ก่อนลากันไปนะคะ ทางททของเราเนี่ยก็มีของที่ระลึกนะคะ มอบให้พี่เอ
โอ
อ้ืม
เล็กๆ น้อยๆนั่นก็คือนี่เลยเป็นเครื่องปั่นนะคะของ
เจ้าตัวแรกนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ดีคากีร่านั่นเองค่ะ ขอขอบคุณสถานที่วันนี้มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ทอดมันกุ้งอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องดอกฟ้ากับช่างเบิ้มด้วย
เราฟังช่างเบิ่มค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย